ชาวเน็ตแชร์ว่อนหมอปลายพรายกระซิบทำนายนายกคนใหม่ของประเทศไทยแม่นมาก เมื่อเวลา 10:30 น.นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง เปิดเผยถึงการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการข้อมูลเวลา 9:57 น.ของวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม รายงานผลการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งเมื่อวานนี้วันที่ 14 พฤษภาคม มีผู้มาใช้สิทธิ์ 39,293,867 จากประมาณ 52 ล้านกว่าคนพรรคก้าวไกลแบบ โดยสสแบ่งเขต 113 ที่นั่งและคะแนนบัญชีรายชื่อมีคะแนน 14,172,211 คะแนนซึ่งคะแนนมาเป็นลำดับหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหมอปลายพรายกระซิบทำนายดวงการเมืองของประเทศไทยผ่านรายการแฉเมื่อปี 2564 ถึงนายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ซึ่งคำตอบของหมอปลายพรายกระซิบทำเอาหลายคนถึงกับขนลุก แม่นมากโดยช่วงหนึ่งทางด้านมดดำได้ถามว่านายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ทางด้านหมอปลายพรายกระซิบ ได้ตอบว่าคนใหม่และคนนั้นที่จะได้เข้ารับตำแหน่งจริงๆจากที่พวกเราเลือกกันนั้นจะถูกใจทุกคนมากๆและจะไม่ใช่คนเดิมเป็นคนใหม่ๆเข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าคลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ว่อนเน็ตอีกครั้งแม้ผลเลือกตั้งจะยังไม่สำเร็จ 100% แต่ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก